สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม echocalypse ไปเดี๋ยวแล้วนะครับผมก็นะครับหลังจากเขาเรียกว่าเราเปิดหาโน้ตไปใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะใช่ป่าวะเช็คแป๊บนึงนะ เอ ไม่เอาน้อยน็อตน็อตนะครับผมผมเปิดหาน็อตไปนะครับก็เป็นตัวละครแท้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมสามารถดูดซับ damage แทนเพื่อนได้นะครับผมก็วันนี้มีอัปเดตใหม่มานะครับผมนั่นคืออีเวนต์เชิดมังกรเลยบอกเลยอีเวนต์นี้ยิ่งใหญ่มากท่านผู้ชมมันคืออีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่มากท่านผู้ชมไม่เชื่อผมใช่ไหมว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหนมันมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมมันมันโคตรจะยิ่งใหญ่ Look at this Look at this นี่คือตัวละครใหม่เว้ยถามว่ายิ่งใหญ่ไหมมันยิ่งใหญ่มากใช่มัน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 โคตรดีแล้วถามว่าดีแค่ไหนนะครับผมเราไปอ่าน skill ของเธอกันดีกว่านะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาเปิดหาเธอกันด้วยนะครับผมอ่ะ เธอนะครับมีนามว่าลินเดลนะครับผมซึ่งลินเดลเนี่ย เก่งแค่ไหนเรามาอ่าน skill กันดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมลินเดลเนี่ยจะหมุนวงล้อยักษ์นะครับทำให้กายภาพศัตรูทั้งหมดมาและ skill แรกดีไหมตีหมู่มาด้วย skill แรกนะครับตีหมู่แค่นี้ก็โอเคแล้วปะมีตีหมู่แล้วอีกหนึ่งนะครับผมของมันตัวเองลินเดลทุกครั้งที่ผ่านประสบการณ์พัฒนาหนึ่งครั้งนะครับผมจะทำ damage พิเศษเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งจะทำสูงสุดได้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้ามีพัฒนาขึ้นนะครับถามว่าพัฒนาเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวต้องไปอ่าน skill ulti นะครับผมเพราะว่า ulti เนี่ยจะอธิบายคำว่าพัฒนาของเธอนะครับผมอ่ะ ulti นะครับลินเดลจะหยุดออกออกจากรังนะครับผมทำ damage กายภาพใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีตนเองนะครับผม และลินเดลเนี่ยจะเริ่มพัฒนาเว้ยพัฒนาสูงสุดคือสามรอบนะครับผม ก็คือถ้าผมจำพัฒนาไม่ไม่ผิดเนี่ยก็คือต่อ turn นะเว้ยพัฒนาหนึ่ง turn ก็คือหนึ่งขั้นนะครับผมผ่านมาอีก turn นึงที่เป็นของลินเดลก็จะพัฒนาขั้นที่สองนะครับพอผ่าน turn ที่สามไปก็คือจะพัฒนาขั้นที่สามนะครับผมอันนี้อันนี้น่าจะใช่น่าจะใช่นะถ้าผมจำพัฒนาไม่ผิดนะครับผมประมาณนี้
และใช่นะครับผมผมจะผิดคือพัฒนาเนี่ยจะใช้จะพัฒนาก็ต่อเมื่อใช้ ulti เว้ย ulti รอบแรกใช้ไปก็จะเป็นพัฒนาขั้นหนึ่งนะครับผม ulti รอบสองใช้ไปก็จะเป็นพัฒนาขั้นสองนะครับใช้ ulti รอบสามก็จะเป็นพัฒนาขั้นสามนะครับผมประมาณนี้
พัฒนาขั้นแรกนะครับผมจะทำ damage กายภาพพื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อฝ่ายพันธมิตรที่นอกเหนือจากตนเองได้รับโจมตีแบบ active เนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำการไล่ล่าหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าสมมุติเพื่อนโดนโจมตีแบบ active อันนี้อันนี้คือเพื่อนนะเว้ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลินเดลจะไปไล่ล่าหนึ่งทีนะครับซึ่งไล่ล่าคืออะไรไล่ล่าคือจะเคลื่อนไหวเป็นพิเศษแล้วก็สร้าง damage เทียบเท่ากับโจมตีพื้นฐานหนึ่งครั้งนะครับก็คือ ถ้าศัตรูตัวไหนตีเพื่อนพันธมิตรของเราเนี่ยลินเดลก็จะไปไล่ตีศัตรูที่ตีเพื่อนของนั้นนะครับผมด้วย damage ที่เท่ากับโจมตีปกติก็คืออันนี้และนี่แหละนะครับผมประมาณนี้
โอ้ยกูอ่านอะไรของกูวะเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมผมอ่าน skill ผิดนะก็พอดีคนมันเพิ่งทำงานเสร็จสมองมันเลย blank blank เบลอๆสักนิดนึงนะครับผมซึ่ง skill เนี่ยมันบอกว่าถ้าสมมติเพื่อนโจมตีแบบ active เว้ยไม่ใช่โดนศัตรูโจมตีนะคือเพื่อนเราไปตีศัตรูเว้ยลินเดลจะมีโอกาสไล่ล่าตามเพื่อนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือถ้าเพื่อนโจมตีแบบ active ปุ๊บลินเดลก็จะมีโอกาสไปโจมตีศัตรูตัวนั้นพร้อมกับเพื่อนนะครับผมประมาณนี้
และก็พัฒนาขั้นที่สองนะครับผมตัวคุณภาพพื้นฐาน damage skill จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก่อนจะเคลื่อนไหวแต่ละครั้งจะเคลียร์ debuff หนึ่ง stack หนึ่ง status เว้ยก็คือเห็นปะพัฒนาขั้นแรกก็คือเพิ่ม damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็มีมีโอกาสไล่ไล่ตีฝั่งตรงข้ามด้วยพัฒนาขั้นที่สองก็คือมีได้ได้ได้ buff จากขั้นที่หนึ่งมาแล้วขั้นที่สองก็คือมีลบลบล้าง debuff ตัวเองนะครับผมถ้าตัวเองติด debuff ปุ๊บคือล้างออกไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมขั้นที่สองเนาะขั้นที่สามก็จะได้ buff จากขั้นที่หนึ่งแล้วก็ขั้นที่สองเหมือนกันนะครับผมซึ่งขั้นที่สามทำอะไรได้นะครับขั้นที่สามเนี่ยจะทำ damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยก็คือ จะเห็นไหมคือขั้นแรกบวกห้าสิบขั้นสองบวกอีกห้าสิบกลายเป็นร้อยหนึ่งนะครับผมขั้นสามบวกอีกห้าสิบกลายเป็นร้อยห้าสิบเว้ยซึ่งมันจะ stack กันไปนะครับผมแต่ละขั้นพัฒนานะครับก็ จะทุกครั้งที่มีค่าปรับแต่งหนึ่งแต้มในขณะนี้เมื่อโจมตีแบบ active เนี่ยจะเสริมโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีก็ถ้าสมมติเรามีค่าปรับแต่งที่เป็น ulti เนี่ยเต็มหลอดก็คือสี่ สี่หลอดนะครับผมจะบวกพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีสี่หลอดก็คือบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นตัวละครทำ damage ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับถ้าอยากให้ skill ไล่ล่าตี ตีด้วยดิไล่ล่าแบบไปไล่ตียับยับเนี่ยต้องประมาณไหนวะอ่าแป๊บนึงนะ เช็คแป๊บอ่าสามดาวไล่ล่าไล่ล่าห้าสิบ หนึ่งดาวไล่ล่าเพิ่มเป็นจากสามสิบเป็นสี่สิบสามดาวเป็นห้าสิบนะครับห้าดาวเป็น ห้าดาวเป็นเจ็ดสิบอ่าฮะ หกดาวนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการไล่ล่า ก็ถ้าใครอยากให้ลินเดลนะครับผมไปไล่ฟันศัตรูแบบยับยับเลยนะแบบตีให้ตายอ่ะปั้นหกดาวเว้ยหกดาวนี่คือแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะที่จะไปตีคืนเขาอ่ะแบบ ต้องเปิดประมาณกี่ตัวนะหกดาวผมจำได้ว่าสี่ทำสี่ดาวมันมันเปิดห้าตัวงั้นก็เปิดอีกสองสอง อ่าเก้าเก้าตัวเว้ยใครอยากทำตัวนี้สุดนะเว้ยเก้าตัวและมึงโคตรสุดแน่นอนนะครับผมลินเดลนะครับเป็นตัวละครทำ damage ที่น่าสนใจมากเลยนะครับผม skill สามก็คือลินเดลจะเร่งเอฟเฟกต์ค่าปรับแต่งตัวเองลดลงเมื่อเริ่มต่อสู้จะฟื้นฟูปรับแต่งอีกสองแต้มนะครับก็ เรียกว่าดี อ่า ไม่โดน debuff ลดปรับแต่งใช่ไหมอันนี้ถ้าผมจำถ้าผมอ่านถูกนะก็คือตัวละครที่สามารถลดลดลดปรับแต่งของเราได้เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างอากิระนะครับผมอากิระสามารถลดปรับแต่งเราได้นะก็จะส่งส่งงูสายฟ้าผมจำชื่อผิดใช่ไหมผมผมไม่ได้จำผิดตัวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่อากิระ อากิระเนี่ยสามารถลดปรับแต่งเราได้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ปะวะ เอ๊ะใช่ปะ ใช่ใช่ใช่อากิระมีลดปรับแต่งนะครับผมแสดงว่าลินเดลเนี่ย ถ้าสมมุติศัตรูสามารถลบสามารถมี skill ลดลดปรับค่าปรับแต่งของลินเดลได้นะครับผมจะไม่โดนไปสองจะไม่โดนสองสองสองรอบนะครับผมไม่ไม่โดนสองสองสองรอบอ่ะเออประมาณนี้นะครับผมกับกับลินเดลเนาะลินเดลอยู่ในทีมไหนเอ่ยจักรพรรดิหรือเปล่าไม่ใช่เหมันหรือเปล่า เหมันอ่าลินเดลอยู่เหมันนะครับผมท่านผู้ชมใครที่เป็น main เหมันบอกเลยครับเดี๋ยวนะครับว่าตัวนี้น่าเปิดมากตัวละครทำ damage นะครับผมโคตรแรง น่าจะแรงมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมถ้าจะเอาสุดหกดาวขึ้นไปเว้ยหกดาวขึ้นไปกำลังดีนะครับผมแต่ถ้าใครมีงบน้อยก็ประมาณ สาม สี่ถึงห้าดาวประมาณนี้นะครับผมส่วนผมนี่ไม่มีงบเลยคือกูกูไม่มีอะไรเปิดอะเอาจริงเพชรกูก็น้อยตัวกาชากูก็น้อยกูมีแค่ยี่สิบเก้าโลแล้วก็เพชรอีก หนึ่งหมื่นสามพัน กูเปิดเอาศูนย์ดาวก็พอแล้วนะครับผมเปิดมาแค่รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันดีประมาณไหนนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ดูซิว่าจะออกให้ไหมก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะว่าผมจะหลุด rate เนี่ย แต่ผมเชื่อว่าเหมันใจดีกับผมเว้ยเหมันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะครับผมไปกันต่อที่ multi ที่สองนะฮะ อ้ายยังไม่ออกเว้ย จะเอาการันตีให้ได้เลยใช่ไหมเกมนี้อ่ะ multi ที่สามนะครับผมท่านผู้ชม ไป loading เมื่อกี้ loading นะเมื่อกี้ loading นะ loading แสดงว่าได้เปล่า อ่ามาแล้วเหมันด้วยใช่ไหม yes ขอบคุณมากผมเกือบเสียเพชรแล้วตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะถ้าหลุด rate ขึ้นมากูทำไงดีวะเนี่ยกูต้องใช้เพชรในดีที่เหลือกูเปิดใช่ไหมก็ได้แล้วนะครับผมลินเดลเนาะ อุ้ยโอ้โหมาสอง โอ้โหทาวเลสไม่ได้ใช้อะดิโตถ้าเป็นพวกเนฟทีสอะไรอย่างเงี้ยยังยังได้ยังใช้ได้ไงเนฟทีสนะครับผมแต่แบบทาวเลสก็ได้ว่าเอ้ยสองทองเว้ยท่านผู้ชมเอ้ยดูดีนะเนี่ย โอเคนะครับผมได้สองทองก็ถือว่าดีโอ้โหมา ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมค่าพลังผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน นะเว้ยแต่ในคลิปนี้นะครับผมค่าพลังผมเด้งมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน เค ถามว่าทำไมมันเด้งเยอะขนาดนี้ภายในไม่กี่วันนะครับผมก็นี่เลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยแม่งเพิ่มค่าพลังกูโคตรเยอะจริงๆแล้วมันมีดิดูดิมันมีตั้งห้า หก เจ็ด แปดมีให้เพิ่มอีกยังไงค่าพลังผมมันก็เพิ่มได้เยอะกว่านี้เว้ยท่านผู้ชม อ่ะอันนี้ไม่พอโอเคเดี๋ยวผมก็ต้องแบบเปิดชิปหาผลึกเพชรในการ unlock ขั้นต่อไปนะครับผมก็ อย่าลืมมาทำตรงนี้กันแม่งเพิ่มเยอะจริงๆเนี่ยผมต้องใช้ไอ้ผลึกเนี่ย เนี่ยมันมันมันอยากหามากเลยเพราะว่าแม่งจำเป็นมากนะครับผมไอ้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยอ่ะงั้นก็ไปรีวิวลินเดลกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเธอเก่งประมาณไหนนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอื่นดิมีอะไรให้เปิดบ้างอะเช็คแป๊บนึงนะ อันนี้เก็บตั๋ว แดงไว้เปิดตู้เพชรตู้ผลึกฟ้าดีกว่าโอเค อันนี้ตู้อาวุธไม่มีของเปิดนะครับผมตู้คูปองสัตว์มีเปิดทีนึงได้ ตู้การ์ดโอเคงั้นเอาสัตว์สักทีนึงแล้วกันนะครับผมไป ดูหน่อยซิ อ่าหมวก อุตส่าห์หวังลึกๆในใจนะว่ามีโอกาสโอ้โอ้โอ้ ก็ได้ก็ได้มาเป็นตัวหนึ่งตัวนะแต่แบบอยากได้ทองอ่ะ โอเค อ๋ออัปเดตหน่อยละกันล่าสุดนะครับผมผมเพิ่งได้นี่มา วัตถุโบราณอันนี้เว้ยถามว่าได้มายังไงกูตกใจมากตอนกูได้อันนี้มานะครับผม เอส เอส อาร์ ได้มาจากเปิดฟรีประจำวันสิบรอบเว้ยคืออยู่ๆเปิดฟรีประจำวันมันก็ให้ผมมาท่านผู้ชมคิดดูไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้นี้เลยของฟรีประจำวันและกูเปิดได้คือกูเหลือจะเชื่อตัวเองมากเลยว่ากูเปิดได้ไงวะ โอกาส หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และดู วัตถุแบบวัตถุหายากมีแค่สองชิ้นมีมีสี่ชิ้นไว้ในตู้เนี่ยแล้วแบบมันก็มีโอกาสได้อย่างอื่นได้ด้วยไงแต่ผมได้วัตถุหายากที่ผมยังไม่เคยมีอะท่านผู้ชมและไม่ใช่แค่วัตถุหายากนะเว้ยผมได้อีกอย่างหนึ่งมาจากตู้นี้เหมือนกันตู้เปิดฟรีประจำวันเนี่ยนะของดีจริงๆคือกูไม่เคยคิดแล้วว่าตู้นี้มันจะให้อะไรดีๆกับผมนะครับผมแต่มันให้ให้จริงเว้ยซึ่งมันให้นี่มา สัตว์ เอส อาร์ ตัวนี้เลยโคตรดีแม่งอยู่ๆมันก็ให้กูไปอีกตัวหนึ่งขอบคุณมากและมันดีกับกูริไงเอามาใช้คู่กับกูริได้นะครับผมกูริจะได้พลังพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็ของดีจริงคือแบบกูได้มาแบบโอ้ยค่าพลังกูเพิ่มยับยับนะครับผมช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเอาตัวละครลินเดลมายัดใส่ตรงนี้ก่อนก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ ค่าพลังผมก็จะเพิ่มไปอีกนะครับสามหนึ่ง สามจำไว้นะตอนนี้สามหนึ่งนะครับผมอยากอยากรู้เหมือนกันนะว่าจะเพิ่มไปอีกประมาณไหนนะครับผม สามหนึ่งเท่าไหร่สามหนึ่งสองสี่เก้าอ่ะจำไว้นะครับสามหนึ่งสองสี่เก้าเนาะอ่ะทาวเลสปลดดาวปึ๊กหนึ่งดาวเพิ่มมาอีกนิดนึงค่าพลังนะฮะ อ่า เออเอาทาวเลสมายัดด้วยเพราะว่าปลดดาวนี่ เพิ่มมาอีก สามพันเก้าร้อย มันก็เพิ่มมันก็เพิ่ม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดีว่ามันจะเพิ่มประมาณไหนนะครับผมผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เอาอาวุธลินเดลด้วยนะครับผมเปิดได้ตัวละครมามันจะให้อาวุธ S เอส อาร์ มานะครับผมเป็นเป็นชิ้นส่วนเนาะ อ่า แล้วก็เอามาปลดอาวุธนะครับทะลวงไปเลยแปะ เอาไปยัดนี่ต่อ ข้อมูลเขากรองทาวเลสกดพึบเพิ่มมาอีกเก้าร้อยอันนี้กดเพิ่มมาอีกเก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำสายใยเพิ่มด้วยนะครับผมผมมีของสายใยอยู่นะทำเป็นเลเวลสิบหกได้ไหมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าของพอหรือเปล่านะครับผม ลินเดล สิบหกไหวเปล่าไหวอะทำไปเลยสิบหกนะครับผมเพิ่มมาอีก หมื่นสองพัน โอ้ค่าพลังผมเพิ่มยับบอกเลยเพิ่มยับจริงๆ อ่ามาปลดสายใยเพิ่มอีกนะครับผมอ่ะ อันนี้มันยังไม่เห็นผลนะเพราะว่าผมผมยังไม่ได้เอาเข้าทีมไงมันเลยไม่ได้เพิ่มพลังให้นะ เดี๋ยวต้องไปทำทีมเหมันโอ้ยทีมเหมันตัวละคร damage เยอะมีทั้งเฟรนลีมีทั้งไอเคนโอ้โหมีทั้งแบบมีเยอะจริง เหมันตัวละคร damage เยอะนะครับไม่รู้จะเอาใครออกดีแต่ถ้าเอาออกนะเว้ยผมมองว่าไอเคนน่าจะออกได้นะครับผมเพราะว่าไอเคนกับลินเดลเนี่ยผมมองว่าลินเดลเนี่ยมันเหมือนกับไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดเว้ยตรงที่สามารถไปไล่ตบฝั่งตรงข้ามคืนได้นะครับผมเป็นเป็นไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดพูดอย่างนี้เลยก็ดีนะครับผมอ่ะ อาจจะไม่ได้ใช้ไอเคนแล้วดิเอาลินเดลมาเอามาใช้แทนไอเคนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองดูลองดู เหมันนะครับเหมัน อืม เปลี่ยนวัตถุโบราณแบบอ่ะโอเค อ่า วิฟเฟเนียโนตโนตก็เป็นแทงนี่หว่า เอาไอเคนออกเออตามที่พูดแหละไอเคนนะครับผมผมมองว่าไอเคนน่าจะออกได้นะ ก็เพราะว่าลินเดลเนี่ยเป็นตัวละครไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับผมอ่ะ วิฟเฟเนียอยู่หน้าดีแล้วนะครับตัวละครหลักของเราแน่นอนนะครับว่าของดีสามารถ stun ศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าเอามาแทนดีไหม ไอไอเคนกับจอร่ามันจอร่ามันตีคีแรงไงแต่แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงอ่ะ อู้ค่าพลังผมเพิ่มอีกเหรอ ทีมเหมันแม่งเป็นทีมหนึ่งที่ค่าพลังเพิ่มเยอะเยอะมากนะครับผม โอเค อู้สามหนึ่งห้าว่ะเชี่ย เหมันเห็นปะ คือเหมันนะเว้ยผมมีแค่เฟรนลีหนึ่งดาวแล้วก็ตัวละครหลักเจ็ดดาวเว้ยตัวอื่นคือศูนย์ดาวนะครับผมแต่เมื่อกี้เห็นป่ะแดนสุริยันของผมอะตัวละครทุกตัวหนึ่งดาวนะครับผมขั้นต่ำคือหนึ่งดาวแล้วก็มีสามดาวสองตัวเนาะพลังก็ยังอยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะอันนี้คือเหมันแบบศูนย์ดาวสี่ตัวค่าพลังอยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเลยเอาจริงนะครับท่านผู้ชมผมมองว่าเหมันเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่ปั้นโคตรง่ายแบบปั้นง่ายมากๆเลยทีมหนึ่งนะครับผมใครที่กำลังมองหาทำทีมง่ายๆก็เหมันเลยลุยเหมันนะครับผมอ่า test ใครดีใช่คำถามคือ test กับใครดีนะครับผมอันดับเก้าเหมือนเดิมไหมเพราะว่าอันดับเก้านี่เป็นคู่มือผมมานานแล้วนะครับผมผมอยากเอาชนะเขาให้ได้ก็ชนะมาแล้วไงก็มาลองดูแล้วกันนะครับผมว่าจะไหวไหมนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะไหวแล้วแหละค่าพลังห่างกันตั้งหมื่นหนึ่งห่างกันตั้งหมื่นหนึ่งแต่ก็มาตบเขาอยู่ทุกวันนะครับผมเพราะว่ามันมันเคสบางหุ่นไงแบบกูโดนมึงตบมาหลายรอบแล้วกูเอาของคืนมึงบ้างแล้วกันนะครับผมผมมองว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วนะครับผมแล้วก็แบบทิ้งไอดีไว้แต่แต่ก็ยังอยู่ top เซิร์ฟแล้วเว้ยถึงค่าพลังจะอยู่ที่หมื่นเก้าแต่ยังอยู่ top เซิร์ฟมาคิดดูแล้วกัน เดี๋ยวมา โอ้โห โอ้ โห โอ้โห what the I what the heck is this what เมื่อเมื่อกี้กูเห็นอะไร เมื่อกี้กูเห็นอะไรโอ้ what เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะเชี่ยกูไม่ได้ดูเลย โอ้ my god มันมันช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน what the heck man โอ้โห ขอดู buff หน่อยดิ มีมันมี debuff อะขอเช็คแป๊บนึง เช็คได้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ debuff สิอ่าเรียกว่า buff ไล่ buff ไล่ล่า นี่ไงมันจะมี buff ของตัวเองอยู่นะครับผม อ่าตีหมู่ นี่ไงตีหมู่ เป็นเป็นมองเล็กๆนะครับไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดเว้ยมันคือไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดจริงๆ โอ้โหแต่เมื่อกี้ ulti แม่งคือยิ่งใหญ่มากเชี่ย เมื่อกี้กูเห็นอะไรนะน่ะโอ้ my god เป็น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 ตัวละครที่โคตรยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ บอกให้เลยนะว่ามันยิ่งใหญ่มาก มันมันไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นนะดิ กูคิดว่ามันน่าจะแบบประมาณนึงแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะประมาณนั้น มันมันขนาดนั้นอะโอ้ my god โคตรโคตรเยอะโคตรใหญ่ อ่ะ นี่ไงโน้ตผมแข็งทั้งทีมไปแล้ว นี่ไงแบบโน้ตโคตรดี วิฟเนีย ulti ไปตุ้ม โอ้โห หมดคำจะพูดเลยเห็นแอนิเมชัน ulti เมื่อกี้แล้วนะแบบหมดคำจะพูดจริงๆ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เห็นเมื่อกี้แล้วกูช็อกอะแบบ โอ้โช โอ้โห อ่ะมามามา ulti ได้ยัง อีกสักทีหนึ่ง ตีหมู่ไปเออปาดไป แล้วฮิวตัวเองด้วยเหรอทำไมมันมีฮิวตัวเองด้วยวะ เอ อืม อันนี้น่าจะเป็นตัวละคร skill ของนี่ไหม เฮล่าปะ เป็น skill ของเฮล่าปะที่มันฮิวให้ โอเฮล่ากูตายแล้ว <laughs> เฮือแต่ก็ชุบมาได้ไง นี่ไงเฮล่าผมมีชุบ นี่ไงเห็นไหมมันชุบตัวเองได้ ไม่ต้องกลัวหรอก ทุกคนมีชุบหนึ่งชุบคนละทีอ่ะ มันยิ่งใหญ่มากเลยวะ <laughs> กูไม่มีคำจะพูด ไม่มีคำไหนจะพูดแล้วอะไม่มันใหญ่มาก โอ้ มาตีกูหน่อยอยากเห็น ไอ้ไล่ล่า เออ ไม่น่าได้เห็นวะ อืม <coughs> หรือว่ามันต้องตีตัวเองวะ มันต้องมันต้องโดนตีป่ะ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือเพื่อนโดนโจมตีหรือตัวเองโดนโจมตีเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวขอไปอ่านอีกทีหนึ่งเอาให้เคลียร์ไปเลย อ่า เมื่อฝ่ายพันธมิตรที่นอกเหนือจากตนเองโจมตีแบบ active ตนเองจะมีอ๋อไม่ใช่ฝั่งตัวตีมาฝั่งตัวฝั่งเพื่อนเรานี่แหละถ้าเพื่อนเราทำการโจมตีแบบ active นะครับผมลินเดลมีโอกาสไล่ล่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปตีเขาแบบโอ้ โอ้ ดีนี่ ดีอันนี้ดีนี่หว่า ก็สมมติเพื่อนเราไปตีเว้ยลินเดลกูแบบไม่อย่าอย่าไปตีด้วยอย่าไปตีด้วยรอกูแป๊บอย่ากูไปตีด้วยแต่แต่กูมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปตีด้วยโอ้โห ตัวละครทำ damage ตัวนี้มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยมันมันเก่งเกินมันเก่งจริงอันนี้อันนี้เก่งเก่งจริงนะครับผมลินเดลนะครับก็ใครเอาสุดหกดาวหกดาวนี่คือโคตรสุดบอกเลยว่าไล่ฟันคนอื่นเขายับยับนะครับผมโอ้โหตัวตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหเหมันจงเจริญว่ะจังหวะนี้ แม่งมาแรงจริงๆนะเดี๋ยวขอเช็ค skin ร้านค้าแป๊บหนึ่งนะเอ โอ้ แม่งแม่ง skin แม่งเอาจริงนะ skin เกมนี้แม่งดีแทบทุก skin เลยเว้ย จริงเป็นเป็นเกมที่มีขาย skin โคตรดีแล้ว skin ดีๆแม่งมีเยอะมากนะครับผมท่านผู้ชม มันเอา skin ที่มันออกมาล่าสุดมาเปลี่ยนเป็นตัวได้ยังอ่ะอยากอยากอยากซื้ออ่ะเออ น่าจะยังนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้เกิดการเปิดหาลินเดล โอ้ ตัวละครตัวนี้ damage แรงมากเอามาแทนไอเคนเลยบอกเลยว่ามันคือไอเคนเวอร์ชันอัปเกรดเว้ยท่านผู้ชม หมดคำจะพูดจริงๆนะแบบ แม่งแอนิเมชันอะแอนิเมชันมึงสุดๆอะแบบสุดจริงไม่มีสุดกว่านี้แล้วอะเอาจริงๆนะสุดแบบสุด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 ยอดอะเออมันสุดยอดมากอะหรือตัวเนี้ยมัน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 บ้าไปแล้ว โอ้โหคนทำเกมนี้ผม กดไลค์ให้เลยมึงดีไซน์ตัวละครมาได้น่าเปิดหามากนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ